ถามกันมาเยอะคำถามก็จะวนซ้ำๆอยู่เหมือนเดิม คือจะใช้ฉนวนอะไรดีฉนวนมีกี่แบบจะใช้ฉนวน กี่ตารางเมตรดีจะติดฉนวนตอนไหนตอนสร้างบ้านตอนฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวจริงๆแล้วเรื่องฉนวนลุงช่างเคยพูดไปแล้วว่าฉนวนมีกี่แบบแต่มันมีอยู่ฉนวนอยู่ตัวหนึ่งที่มีคำถามมาแล้วอยากจะหาคำตอบให้มันชัดๆไปเลยก็คือเรื่องของฉนวนยางเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้ลุงช่างจะพาไปหาคำตอบถึงที่กับคนที่รู้เอาเป็นว่าตามลุงช่างไปดูแล้วกันเอาเรามาถึง Global House แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ลุงช่างจะพาเข้าไปดูฉนวนตัวจริงกันเลยแล้วก็เราจะได้สอนการคำนวณนะว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่บ้านกี่ตารางเมตรใช้กี่ม้วนวันนี้ครับลุงช่างนัดทาง Aero Roof ไว้ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อ่า Aero Roof อยู่นี่
อ้าวลุงช่าง สวัสดีครับผม โอ้โห ตัวจริงนี่หล่อจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย
นี่วันนี้โอกาสดีมากนะครับได้เจอคุณฟงเป็นผู้บริหารเอาเป็นว่าเป็นเจ้าของ Aero Roof ตัวจริงแล้วกัน
โอ้โหครับ
วันนี้คุณฟงบอกไว้ก่อนเลยนะ
ครับผม อ่ะ
ผมมีคำถามเยอะมากเอาคำถามแรกก่อนเลยนะคุณฟง
ครับ
เบาๆทำไมมันหาซื้อยากจัง
อ๋อ โอ้ยคำถามนี้นะ จริง ๆ ทางหลังบ้านเราเจอกันบ่อยมากเลยทำไม Aero Roof มันหาซื้อยากจัง แต่เอาจริง ๆ นะ มันไม่ยากเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าของเรานะครับ Aero Roof เนี่ย
เนี่ย
จำหน่ายที่ Global House ทุกสาขาทั่วประเทศมีทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์ด้วยครับ
อ๋อแล้วถ้าเขามาแล้วไม่เจอเอ้ยมาก็บอกเฮาแล้วค่ะลุงช่างมันไปเช้ามันบอกหมดนะคะหนูว่าทำไง
ก็สามารถติดต่อได้ทางออนไลน์ก็ได้ หรือจะทักเรามาเลยก็ได้นะครับ ตามเพจ Facebook ของเรานะครับ Aero Roof Thailand ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ช่วงเนี้ยของมันอาจจะขาดตลาดไปหน่อยนึงเนาะแต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราสามารถสั่ง Pre-order กับทาง Global House ได้เราจะมาเติมให้เต็มๆเลย
อ๋อไหนๆมาแล้ว อ่าไหนๆมาแล้วก็สั่งเขาไว้เดี๋ยวเขาก็มาแจ้งเองว่าของมาอีกคำถามหนึ่ง
ครับ
ทำไมผมต้องใช้ Aero Roof
ก็อย่างที่ว่าเนาะถ้าเป็นพูดถึงเรื่องฉนวนกันความร้อนอ่ะถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อนะครับผมคุณสมบัติการกันความร้อนเนี่ยมันก็ได้เหมือนกัน
ใช่มันถูกผลิตมาเพื่อกันความร้อนนี่ถูกป่ะอ่า
ถูกต้องถูกต้องแต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างนะครับคือวัสดุฉนวนของเรานั่นเองนั้นทำมาจากยาง อี พี ดี เอ็ม
อืมแล้วมันดียังไง
อืมอ่ะ อี พี ดี เอ็ม นะครับก็จะเป็นยางสังเคราะห์ชนิดพิเศษนะครับเราก็จะมีคุณสมบัติเด่นๆในเรื่องของอย่างแรกเลยความปลอดภัยใช่ความปลอดภัย
ของเราเนี่ยมันเป็นเซลล์ปิดถูกป่ะ
ถูกต้อง
เพราะนั้นสิ่งที่เราจะได้จากสิ่งนี้คืออะไรครับก็คือมันไม่อมน้ำไม่กักเก็บความชื้นไม่กักเก็บฝุ่น
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ผลของมันก็คือเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพถูกต้องครับผม
คุณฟงครับถ้างั้นถามต่อเนื่องเลย
อ่ะเอาเลย
รู้แล้วทำไมต้องใช้ Aero Roof
ครับ
แต่มีคำถามต่อเนื่องมาว่า
อืม
ลุงช่างแต่มันบางแค่นี้มันจะโอเคเหรอ
โอ้ยด้วยนวัตกรรมของเรานะครับอ่า Aero Roof เนี่ยก็ผลิตจากยางอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วเนาะ
คนละวัสดุนะอ่ะแยกก่อนนะอ่ะกับกับวัสดุอื่นอ่ะเราเป็นยาง
อืมคนละวัสดุคนละวัสดุใช่ ด้วยนวัตนวัตกรรมของเราที่มันเป็นตัว closed cell อะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนมันไม่สามารถทะลุผ่านได้เพราะว่าอากาศที่มันอยู่ข้างในตัวฉนวนนะครับผมมันไม่สามารถเคลื่อน
เออใช่ มันเป็นตัวกักเก็บอยู่แล้วอ่า
ใช่
อธิบายง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะ นึกถึงฟองน้ำซึ่งน้ำมันผ่านได้เป็นเขาเรียกว่า Open Cell ที่น้ำมันผ่านไปได้เนี่ยแน่นอนครับ ความร้อนก็ผ่านได้ด้วยถูกป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเรียกว่า
ถูกต้องครับ
closed cell นะครับ แต่ละเซลล์เนี่ยปิดมีอากาศกักอยู่ข้างใน
ใช่
สมมุติผมมีชั้นนี้ปุ๊บ ความร้อนอยู่ข้างบน มันไปต่อไม่ได้
อ่า ใช่
อย่าว่าแต่ความร้อนเลย
ความชื้น
ความชื้นก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ อย่างหน้าฝนเนี่ย เวลาฝนตก
อ่า
สมมุติมีกรณีที่หลังคามันอาจจะรั่วนิดนึง
ป๊อแปะป๊อแปะลงมา
ใช่มีหยด มีหยดลงมาเรื่อยๆ
อ่า
อย่างเงี้ย Aero Roof ก็ทำตัวเป็น extra layer ในการป้องกันน้ำไม่ให้ซึมผ่าน
กักไว้บนนั้นแหละ
ใช่ไม่ทำลายฝ้า
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ระเหยไป
ใช่แล้วครับผม
ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่เป็น Open Cell ก็คือมันจะซึมลงมา เจอยิบซ้ำบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วก็เริ่ม่เป็นด่างเป็นดวง
ใช่ ใช อ่า เริ่มเป็นด่างกักเก็บพวกแบคทีเรีย
อ๋อโอเค
พวกแบบว่าเชื้อราอะไรพวกเนี้ยไม่ดี อีกอย่างนะครับลุงช่าง Aero Roof ไม่ลามไฟไม่เป็นเชื้อเพลิงนะครับ
อ๋อ อันนี้มันเป็นคุณสมบัติหลักนะ
ใช
จริงๆแล้วนะครับ
่
วัสดุที่ใช้กับบ้านเรือนอ่ะ
อืม
คุณสมบัตินี้ต้องถูกพิจารณาเป็นความจำเป็นนะครับ ลุงช่างพูดถึงทุกวัสดุเลยนะ ซึ่งแน่นอน Aero Roof ไม่ลามไฟ ถูกไหมครับอันนี้ต้องไม่เป็นเชื้อเพลิงด้วย
ไม่ลามไฟครับ ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ มีอีก
อ่ามีอีก มีอีก
ว่ามา
เรื่องอายุการใช้งานนะครับ
ครับ
หลายคนก็สอบถามมาเยอะมากเหมือนกันว่าอายุการใช้งานมันอยู่กี่ปีถึงจะเปลี่ยน
เออใช่ อืม
ผมบอกได้เลยนะครับ เราของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบ ปีบวกๆเลย
สิบปีบวกบวกสบายสบายแค่นี้ก็คุ้มละ
ใช่
เอาละ
ครับลุงช่าง
เคลียร์ปัญหาคาใจเรื่องคุณสมบัติไปแล้ว
อ่า
ยังมีอีก เฮ้ย แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าหนูจะใช้กี่ม้วน วันนี้เราก็มาเคลียร์กันหน่อยว่า
อืม
เฮ้ย มันใช้กี่ตารางเมตร แล้วต้องทำยังไง
อย่างแรกเลยเราจะต้องมารู้ขนาดของมันก่อนเนาะ เอ่อ เราจะมีอยู่สองไซส์ด้วยกันสองหน้ากว้าง
อ่าเนี่ยเห็นเห็นเลยที่เห็นเห็นเลย
อ่าความหนาอยู่ที่ สิบ มิลเหมือนกันนะ อย่างหน้ากว้างใหญ่ๆของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร ความยาว สิบ เมตร เท่ากับว่า หนึ่ง ม้วนใหญ่เนี่ยเท่ากับ สิบสอง ตารางเมตร และถ้าม้วนเล็กนะครับผมหน้ากว้างเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ หกสิบ เซนหรือว่าศูนย์จุดหก
ครึ่งหนึ่ง
เมตร
อ่า
อ่า เอาไว้คูณความยาวนะครับ สิบ เมตรเหมือนกันทายซิว่าเท่าไหร่
ยาวเท่ากัน หกเมตร
หก ตารางเมตร
โอ้ตายแล้วตอบผิด <laughs> ถูกปรับแล้วหกตารางเมตรครับหกตารางเมตรลุงช่างตอบผิดต้องหน่วยต้องเป็นตารางเมตรคำแนะนำคือนะครับ
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว ครับผม
บอกว่าเออหนูจะคำนวณได้ไง เราปูชั้นบนนะครับ ปูชั้นใต้หลังคาเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาพื้นที่ที่เอาพูดง่าย
ใช่
ๆเลยนะ พื้นที่ฝ้า
อ่า
ชั้นใต้หลังคา
ครับ
นะครับ และที่สำคัญนะ แนะนำให้ปูทั้งทั้งหลัง
ปูให้ครบทั่วพื้นผิวครับผม
ใช่ครับ เพิ่มเติมนิดนึง คือหลายคนบอกหนูปูเฉพาะห้องนอนได้ไหมคะ แต่อย่าลืมนะครับ เวลาความร้อนเข้ามาเข้ามาในบ้านเนี่ย
อ่ะ
เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าคุณปูเฉพาะห้องนอน หมายถึงว่ามันก็เข้าทางอื่นได้ มันเข้ามาในบ้านแล้ว
ใช่
มันลงลงลงต่ำมาจากฝ้ามาได้
ความร้อนมันจะมาหลายๆที่ด้วย
คำแนะนำคือปูชั้นใต้หลังหลังคาทั้งหมดนะครับอันนี้จะได้ประโยชน์สูงสุด
ถูกต้องครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้พื้นที่ห้องทั้งหมด สามสิบ ตารางเมตรครับ สำหรับม้วนใหญ่เนี่ยก็คืออย่างที่เรียนไป
ถ้าเราจะใช้ม้วนใหญ่สิบสองตารางเมตร
สิบสองตารางเมตรอ่า ก็เอา สามสิบ ตารางเมตรนี้นะครับเอามาเป็นตัวตั้งนะครับ
ตั้ง
แล้วก็เอามาหารกับ สิบสองก็จะตกประมาณสัก
ครับ
สาม ม้วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็เพียงพอแล้ว อ่า แต่ถ้าสมมุติอยากจะเป็น อย่างเช่นม้วนเล็ก อ่า สามสิบ ตารางเมตรเหมือนเดิมครับ ก็เอา สามสิบ ตั้งเนี่ย แล้วก็เอาไปหารตัวเอ่อ
เอาหกไปหาร
อ่ะ อ่ะ ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้อันนี้ห้าม้วนเต็มพอดีเลยนะ
โอ้โห ลุงช่างนี่สุดยอดจริง
เห็นไหมก็เป็นวิธีซื้อไง ถ้าเราไม่อยากเหลือเศษเนี่ยเนี่ยก็ใช่ถูกไหมครับเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสามสิบเอ้ยปูนี้พอดีเลย
ๆใช่ใช่ใช่
จริงๆพนักงานก็ช่วยได้นะ
ใช่ใช่ใช่ติดต่อได้หมดเลยครับ
อ่านะครับเนี่ยง่ายๆนะครับ เป็นวิธีการหาพื้นที่ปริมาณวัสดุที่เราจะใช้ แต่มันมีอีกนิดนึง
อ่ะ
ตอนมันต่อกันอ่ะ มันทำไงครับ
อ่ะอย่างเวลาสมมุติว่าเราจะเอาตัว Aero Roof นะครับ เอามาประกบกันเนาะ เวลาจะเชื่อมกันเพื่อความสวยงามนะครับ เราก็สามารถใช้ตัว Roof Tape หรือว่าเออจะใช้เป็นอลูมิเนียมเทปทั่วไปเลยครับ
อ๋อที่เป็นม้วนๆสีเงินๆนะอ่าโอเค
ใช่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลย ก็คือเอามาแปะยาวๆ เพื่อให้มันประกบกันให้มันดีนั่นเอง
อ๋อมันจะได้แบบสนิทสนิทฝุ่นเฟินจะได้ไม่ลงแต่จริงๆแล้วอะครับถามว่าถ้าไม่ติดทำงานไหมก็ทำงานนะครับเพราะว่าแค่ปูเฉยๆ
ใช่สนิทและสวยงามด้วย ทำงานทำงานทำงาน ใช
มันก็บล็อกแล้วแต่ว่าถ้าให้มันเรียบร้อยนะครับพอมาชนกันเสร็จปุ๊บปิดรอยต่อด้วยเทป
่ อ่า ให้เรียบร้อย ด้วยเทปปิด
ก็จะเป็นงานที่เรียบร้อยสวยงาม
ใช
มั่นก็เลยมาอีกคำถามหนึ่งแหละ
ฮะ มี
มันมีสองหน้า
อ่า มีสองหน้า
หนูหนูจะเอาทางไหนขึ้นทางไหนลงคะเอาทางยางคือหงายขึ้นหรือจะเอาทางฟอยล์หงายขึ้นดี
อืมใช่อันนี้เข้าใจเลย
อ่ะตกลงมันต้องปูทางไหน
ถ้าเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพการความร้อนนะ เราจะแปะ เออ เราจะวางฟอยล์ไว้ด้านไหนก็ได้ เอาจริงๆ เพราะว่าตัววัสดุเองอะครับ
อืม
ที่มันกันความร้อนนั่นคือตัวยาง
อ๋อมันบล็อกทั้งอยู่แล้ว
ใช่ แต่ถ้าอยากจะให้สวยงามนะครับ อย่างเช่น อ่ะ อย่างลุงช่างเมื่อกี้พูดว่าเป็นเรื่องของรอยต่อนะ
อ่า
เราก็แนะนำให้หันด้านฟอยล์เนี่ย เอาไปไว้หันสู้กับหลังคาขึ้น
หันขึ้น เพื่อจะได้ติดฟอยล์ได้ไอ้ติดติดเทปได้อ่าเพราะถ้าคุณหันลงคุณไม่รู้จะติดยังไง
ใช่ ใช่ มันก็จะดูแบบว่าเออ
อ๋อ
ไม่ ไม่ ไม่กริป ไม่กริป แต่ถ้าสมมุติจะติดใต้แปหรือ เออ
พวกติดอยู่ใต้เรียกว่าวัสดุมุงหลังคาเลยใต้แปรเลย
อืม อ่า เราก็แนะนำให้หันด้านฟอยล์นะครับ ลงมาหาตัวเรา
ใช่
อ่า เพื่อให้ความเป็นสวยงามเนี่ยแหละ
เรียบร้อย
อืม
เราควรจะปูฉนวน
อืม
ตอนช่วงไหนฤดูไหนดี
เราสามารถติดได้ทุกหน้าเลย ช่วงหน้าฝนก็ได้
จริงๆอ่ะเอาเอาที่ดีที่สุดนะครับคือถ้าเราสร้างบ้านใหม่
อืม
ต้องติดเลยวัสดุตัวนี้ไม่ใช่วัสดุประกอบบ้านที่เอามาแบบเอ้ยมาติดเป็น seasoning ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นวัสดุหลักที่ควรจะติดยาวไปเลยเพราะฉะนั้นดีที่สุดนะครับคือติดตั้งตั้งแต่แรกมันจะทำให้ง่ายการราคาค่าติดตั้งถูกค่าแรงถูก
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าบ้านเรา มีแล้วอ่ะมีบ้านแล้วเราอยากจะเอา Aero Roof ไปติดพร้อมมาได้เลยมาก็บอกเขาซื้อไปเลย
ใช
นะเรียกช่างมาปูได้เลยจะ
่
ดี ไอ วาย ก็ปูเองได้ก็แค่คลี่ออกแล้วก็ปูเพราะนั้นติด
ถูกต้องครับ
พร้อมเมื่อไหร่ยิ่งติดเร็วยิ่งดีเพราะคุณเปิดแอร์ทุกคืนแหละการติดฉนวนทำอาจไม่ใช่อาจแหละมันทำให้ห้องที่อยู่ใต้ฉนวนเนี่ยอุณหภูมิลดลง
ถูก ใช่ครับ
แน่นอนครับทุกคืนที่คุณเปิดแอร์ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าหนาวคุณก็เปิดผมรู้คุณอย่าเถียง
<chuckles>
การที่อุณหภูมิมันลดลง แอร์จะทำงานน้อยลงถูกไหมครับ
นะ
ตรงนี้ค่าไฟ
ประหยัดไปได้เยอะ
เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ติดเลย ยัง
อ้าวอ้าว
ผมแอบรู้มาว่า
อืม
Aero Roof เนี่ยขายให้กับอุตสาหกรรมใหญ่ๆ รถยนต์ โรงงานผลิตรถยนต์ โรงพยาบาลเอกชน ใช่ไหม
ถ้าจะให้พูดชื่อมันก็อาจจะยังยังไม่เหมาะตอนนี้นะครับอ่าแต่เราก็มีขายในอุตสาหกรรมหลายๆรูปแบบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆเลยนะครับรวมไปถึงพวกคลีนรูมและก็อย่างที่ลุงช่างว่าแหละก็คือพวกรถยนต์อ่าอุตสาหกรรมรถยนต์เราก็ใช้นะครับแล้วก็พวกร้านอาหารหรือว่าโรงงานผลิตอาหารเราก็ใช้นะครับเป็นของตัว
แต่ใช่ใช่ไหมครับ
Aero Roof เพื่อไปช่วยป้องกันความร้อนให้
เนี่ยพอ คุณฟงยืนยันแบบเนี้ย
ครับ
มันตอกย้ำอะไรรู้ป่ะ
ตอกย้ำอะไร
พวกกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นที่เขาเลือกอะประเด็นหนึ่งอะ
ครับ
คือเรื่องอะไรนะเรื่องของเส้นใย
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าในอุตสาหกรรมพวกนั้น พวกฝุ่นกับเส้นใยมีผลมาก
ใช
ผมว่าออก่แบบให้กับโรงงานพวกนี้เยอะพวกที่ที่เป็นคลีนรูมอะไรเนี่ยเขาต้องระวังการใช้วัสดุมากนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เขาเลือกใช้
ครับ
Aero Roof ด้วย
ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญครับ
เอางี้ครับลุงช่างสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับอันแรกเลย เวลาเราจะ พิจารณาฉนวนนะครับแน่นอนฉนวนมีวัสดุหลายอย่างนะครับเราต้องเลือกก่อนว่าเราอยากจะได้ฉนวนอะไรเพราะเหตุใดอ่ะอย่าง Aero Roof เนี่ยแน่นอนครับเราเลือกฉนวนเพราะคุณภาพเรื่องฉนวนกันความร้อนและเราต้องการสุขภาพที่ดีเห็นไหมอย่างนี้ปุ๊บเราก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเราเลือก
ครับ
Aero Roof ได้ เอาละครับและสุดท้ายนะครับคุณฟงครับ
ครับ
เชิญเลยครับอยากจะขายของไงอ่ะว่ามา
อ่าก่อนปิดกล้องในตอนนี้นะครับผมผมก็อยากจะย้ำอีกที Aero Roof ของเรานะครับจำหน่ายไว้ที่ Global House ทุกสาขาทั่วประเทศหน้าร้านมีออนไลน์ก็ได้นะครับผมหรือถ้าสมมุติว่าอยากจะถามเรื่องเอ่อพวกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Aero Roof Thailand นะครับเราจะมีแอดมินตอบคำถามถ้าอยากจะถามแบบลุงช่างวันนี้ถามเยอะๆถามมาได้หมดเลย
Support หมดเฮ้ยแล้วถ้าผมอยากสั่งผ่านทาง
ใช่
Shopee ได้ไหม
อ้าวโอ้ลุงช่างอย่างที่ว่า เอฟ ซี จริงๆเราก็เพิ่งมีนะครับผมที่หน้ากว้าง ศูนย์จุดหก เราก็มีวางขายที่ Shopee แล้วเพียงแค่ search แค่ว่า เอ่อ Global House Official Shop นะครับแล้วก็พิมพ์ตามไปว่าฉนวนเนี่ยไอตัว Aero Roof เนี่ย pop up มาให้ทุกคนสั่งซื้อและรับภายใน สอง วันได้เลย
อย่าลืมโอนตังค์ด้วย
ใช่ใช่
โอเคนะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันนี้ไปละโอ้โห เหนื่อยถามเหนื่อยไป